แนะนำตัวเพราะว่ามึงจะมาฆ่าพี่เลยเว้ย
โอเค
มา ไป
ไปสาม
ไป
มามามา
สองหนึ่งไปกัน
ปิดไมค์ก่อน
ขอบอกกันเลยนะ
แบบวิธีเล่นไม่หาใช่ไหมเนี่ย
ขอบอกกันเลยนะครับว่าพวกเราไม่เคยเล่น
อ่ะ
โดนแน่
หาของทำพิธี
ไปโดนแน่
ทำพิธี ออกจากนิวรณ์หรือกำจัดผีอ่า ของทำพิธีก็คือธูปกับปักหมุด
อ่า
ปักหมุดเหมือนตอนสั่ง
โหด่านนี้
ฟู้ดแพนด้า
โอ้
เอ้ย
นะ
เออ
จ่ายเหรอพี่
เออไม่ไม่ได้
มาแล้ว เฮ้ยอย่าดูจอผมนะฆาตกรอ่ะ
ไปดู ฉันถามว่าเดินหรือยัง
เอาดิมอยู่กับฆาตกรเนอะ
อยู่ข้างๆกันเลยเลยพี่
ไม่ย่อได้ย่อได้ โอ้ยเมื่อติมมีสามคนแล้วน้องเจนจะเป็นยังไง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเห็นแล้วนะเห็นแล้วนะ
น้องเจนจะเลือกใครดี เฮ้ยเฮ้ยมีโอ่ง
เฮ้ยไหนผีอยู่ไหนผมมีไม้แล้วจะฟาดให้
เฮ้ย โอ่งทะลุมิติ
เฮ้ย
เฮ้ยหลังผมมีลูกกระทิงด้วย
เฮ้ยเฮ้ยผมเจอผมเจอผมเจอกล่อง
โอเค
ผมเจอกล่อง
กล่องทองกล่องทอง
กล่องทองที่มันมีสายสิญจน์อะเออกล่องนี้ครับพี่
วิ่งผ่านหน้าห้องกูไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวดีว่า
เฮ้ยเฮ้ยเอามาดิดิมดิมเอามาทำไมดิมเอามันมาทำไมโอ้ดิม
จุกอยู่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 
ดิ ม ไม่นะดิม
เฮ้ยพี่ฟันมัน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 
กดยังไงวะ
ฟาดมันฟาดมัน
ฟันเออ
อ๋อมันต้อง
ฟาดมัน
ฟันมัน
กดขามันต้องกดขา
ฟาดมันเออกูจะตายแล้วไอ้ดิ
เออเออ ไปแล้วจ้า
ม
น้อง
สู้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 
อะไรจะโผล่
ไปแล้ว
เฮ้ยมันไปไหนแล้ว
ไปไปไหนแล้ววะ
กูทำไมต้องเป็นกูด้วยนะเนี่ย
ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ทำอะไรเลย
เฮ้ย
มันจะไม่ทำมันจะไม่ทำอะไรเลย
เฮ้ ยช่วยด้วย
ไอ้
เอา
ช่วยด้วย
โอ้ มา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 
เฮ้ย
มันจะทำอะไรเลย
เอ้ยมาหากูทีมาหากูทีเนม
ไอ้ลงไม่ได้อ่ะ
เออ
อยู่ไหนอะ
นี่นี่ตรงนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
เอาตะปูมาเพื่อนเอาตะปูมา
ตะปูไม่มีตะปูตะปูข้างบนมีตะปูอยู่ทีม
อ่า
เฮ้ยผมได้ของแล้วผมได้กล่องทองผมได้กล่องทองเฮ้ยผมได้ผมได้เทียนเชิญแล้ว
เออเออไม่ไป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 ที่แท่นที่แท่น
เฮ้ยเฮ้ยกูจะสวดกูจะสวดตรงนี้กูจะสวดตรงนี้ มีใครมาช่วยสวดเนมมาช่วยสวดกูทีเนม
ว้า
อ่า
ก
ตรงูนี้เนมตรงนี้ตรงกูตรงกู
เหรอกูเหรอ
cover มีอมนำมันนำมันนำไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ชิบหายละ
อืมนะโมนะโมนะโมนิโก้จริงๆ
อืมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แล้วเราต้องไปสวดตรงไหนวะเนี่ยหาที่สวดไม่เจอ
มันมีแท่นแท่นอยู่ข้างบนนะพี่แท่นอยู่ข้างบนอยู่
เน่เน่ตรงนี้ตรงกูตรงกู
พี่ฟันฟันมันฟัน
เอ้ยเอามาอีกแล้วเอามาอีกแล้วมึงเอามาอีกแล้วนะดิมดิมมึงเอามาอีกแล้ว
ฟันมันฟันมันพี่
จะลงไปลูกหัวจะลงไปลูกหัว
ดิมมึงเอามาอีกแล้วดิ
อม
มมึงเอามาทำไม
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ดิ
เดี๋ยวจะไปไหน
มดิมเอามาทำไม
พี่เนมใครก็ได้ช่วยด้วย
ดิมมึงเอามันมาทำไม
เออมาชมยก
งึมงำงึมงำงึมงำ
นะโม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 นะ
งำ
งึมงำ
โมนะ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 โมโกจริงนะ
งำงำอย่ากดพลาดนะมึง
ไม่ได้หรอก
โมนิโกจริงๆนะโมนิโกจริงๆ
พี่ พี่เนมพี่
อี
อ้าวมึงอย่าเฮ้ยนะพี่
โอ้ยขอโทษพี่เดมผมขอโทษพี่เดมผมขอโทษโอมนะโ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 มนิโก้จริงๆนะโมนิโก้จริงๆ
อืมนะโมนะโม
เฮ้ยมันจะตามมันจะตามกัน จะตามกันเหรอ
พี่เน่
จะตามกันเลย
นะโมนิโกจริงนะโมนิโกจริงนะโมนิโกจริง
โอ๊ย
ไปไหน
อย่าไปปิดประตู อย่าตามกัน
อม นะโมนะ
อย่า
โอม
โมนะโม
มาตามกันเลย
นะโมนะโม
นะโมนะโมนะโม
นะโมนะโมนะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมนิโกจริงดิ
เอาไปอย่าอย่ากดพลาดดิเหี้ย
มไอ้ดิ มไอ้ดิม
กูอย่ากดพลาดดิเดี๋ยวตายหมด
นะโม
กูไปแล้ว
นะโม
กดเร็ว
นะ
นะโม
เร็วเร็วเร็ว
โมนะโมนะโมนะโม
เร็วเร็วเร็วเอา
ไอ้เต้ย
อ๋อ
อ๋อนะโมนะโมนะโมนิโกจริงนะโมกี
อีคิว อี อ่ะมึงกดให้ดูดิ
เอ๊มันแล้วแต่อัน พี่
อีคิวมีแค่นี้
ว่าจะมาเฮ้ย
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วพี่เนม
มันมีหลายรอบพี่
ตาย
จะเสร็จแล้ว
นะโมนิโก
จะเสร็จแล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม
จริงนะโมนิโก
จะเสร็จแล้ว
มาสัมพุทธัส
จริงนะโมนิโกจริง
สะนะโมตัสสะ
จะเสร็จแล้ว
เอ้ยทีเดียว
อ้าว
นะโมนิโกจริงเอ้ยเอ้ยตายไปตายไป
เอ้ ยเอ้ย เอ้ยไปหายาไปหาเข็มฉีดยาของพวกมึงอะ
นะโมนิโกจริง
เออ จะตายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพี่สวดก่อนพี่สวดพี่สวดพี่สวด
ใครมีดาบอ่ะ ใครมีดาบมาฟันมันได้นะ
มันต้องตีให้โดนมันตีโดนยากมากเลย
มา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 
อ่ะดีฟดีฟเก็บเก็บเก็บไม้ไหวไม้ไหว
เก๋เก๋พี่
นะโมนิโก้จริงนะโมนิโก้จริง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ปุ๊บ
ใครใครมียาบ้างขอยาหน่อย
หาอยู่หาอยู่
พี่เนมอยู่ไหน
ว้าย ก็เหี้ยแล้ว
พี่เนมโดนแล้วพี่เนมโดนพี่เนมตุยพี่เนมตุย
พี่เนมโดน พี่เนม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือมาชุบที
โอ้ my god
นะโมนิโก้จริงนะโมนิโก้จริงสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
เอ้ยพี่ขาทั้งหมดไป
เฮ้ยมันมาแล้วไอ้ฟุกมาไอ้ฟุกมาไอ้ฟุกมา วิ่งทุกคนวิ่ง โอเคละ
เฮ้ยทีมเรามาจู
พี่เนมตายตรงไหน
โอ้
แม่งโอ้ย
อ้ายเหี้ย
เฮ้ยรอดเฉย
ผมฉีดยาแล้วผมฉีดยาแล้ว
ชูชูพี่ยังชูพี่ยังอ่ะ
โอ้แล้วหมดอ้าวกูไป
ศพพี่เนมอยู่ไหน
เฮ้ย
แล้วไอ้เหี้ย
เออชุบพี่เนมหน่อยชุบพี่เนมหน่อย
เฮ้ยเจอแล้ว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 
โอ้ my god my god
โอมนะโมนิโก้จริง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 
โอ้ my god ได้เปล่า
โอ้เชี่ย
เออ พี่เนมมาแล้ว
อ่า
จุบทีจุบที จุบกูทีจุบกูที
เอาไว้ เอาไว้เอาไว้
เฮ้ยเต้ยเต้ยต้องปักหมุดต้องปักหมุด
อม อ๋อปักหมุด
หา
จุบกูทีจุบกูทีหมดโยกู
เอาอันนี้หมุดเหรอพี่ไม่ใช่หมุดผม
ต้องหาตำปูสังควานอน
อ๋อ พี่มันมาแล้วพี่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  พี่พี่นะโมนิโก้จริงนะโมนิโก้จริง
เอ้ยไปชุบทีชุบกูที
พี่ดีมอยู่ไหนเฮ้
เฮ้ยเฮ้ย
ยพวกมันไล่ พวกมันไล่ผม
กูอยู่ข้างล่างกูอยู่ข้างล่างต้องลงไปข้างล่าง
ไหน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 
โอ้ยโดนแล้ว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 
เดี๋ยวกูจะหามึงกูจะไปหามึงทีมกูจะไปหามึง
เออ
นะโมนิโก้จริงนะโมนิโก้จริงๆโอมน้ำมันน้ำมัน เอ้ยบุกมาไล่ผมบุกมาไล่ผม help me help me help me
ดวงวิญญาณกูเจอยัง
ยัง
ยังยังยังกำลังลงไปหาทีม
ดาบดาบเอ้ย
มาดิ
ไม่
มาดิ
ไม่นะ ไม่
มาดิ
พี่ทีมตุย
อ้าว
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 เจอดวงวิญญาณกูไหมเพื่อน
เรียบร้อยดีมนอนเสือ
อ้าว ตายเนี่ยวะ
เฮ้ยผมตายเป็นตัวต่อไปโอ้จุกสเต็ปจุกสเต็ปจุกบัตเตอร์โอ้ยไตกูไต
อ้าวคุณเนี่ยใครเนี่ยคุณเนี่ย ไปไหนเอ้ยผมเก็บมีการ
เจอแล้วเจอดวงไปแล้วเจอดวง
พี่เนมช่วยหน่อยพี่เนม
ไม่นะ ไม
กูกำลังเดิน่ไปเพื่อนกูกำลังเดินไป
โดนมีคัตเตอร์เสื้อ
เอ้ยแนวแนว
พี่เนม
อีแนว
พี่เด ฟพี่เดฟพี่เดฟคือความหวังของหมู่บ้าน ไม่โถไม่น่าเลยพี่เนฟกู
อ่า
โถไม่นะผีโหดเกินไป
โอ้ ทำไมมันผีโหดจังวะ
เออผีโหดจังวะ
พวกพี่จะวิ่งหนีไปไหนกัน
ไม่รู้แมปเออ
ผมก็ไม่รู้
ไม่รู้แมป
ว่านะเราหาอะไรมาตีผีให้ตายกันดีวะ
เออจริง
เออจริง
เดินกระเทียมพี่นีมอ่ะรำคาญมากเลย
กระเทียม
ไอ้ที่มันฟุ้งๆอ่ะ
โอ้โหแมตช์แรก
เก็บสาม ไม่ธรรมดา
ผมว่าเราพี่เนมมาเป็นผีดูไหม
เออ
นี่รอเออรอรอรอพี่เนเปิดไมค์ก่อน <coughs> เดี๋ยวผมสร้างห้องก่อน
ไม่หลับไม่นอนกันเหรอครับใช่ครับแกงนี้ไม่ค่อยนอนกันเลยครับมา
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเอาไปเล่นยามเนี่ย
ยามันทำอะไรได้วะ
มองเห็นเพื่อน
โอ้โห เล่นยากอยู่เนี่ย
อะไรอะสัมผัสที่หก โอกาสครั้งที่สอง ยามไม่เหงา <laughs> skill ยามไม่เหงา
ยามไม่เหงา
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ไอ้พี่ว่าตาต่อไปพี่ต้องเอ่อเปลี่ยนตัวละครเล่นแล้วติมเราห่างกันสักพัก
พี่เนมลองเป็นผีดูพี่
พี่พี่เป็นผีพี่เป็นผี
เอ่อสัมผัสที่หกเอ้ยพี่ให้พี่เป็นผีเออ
ได
เอ้ อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หนุกแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เป็นผีเองเดี๋ยวพี่ผีเอง
เออนั่นแหละถูก
เอ อ
เฮ้ยใครใครใครเขาเป็นยามอ่ะ
ยาม
จานจานทีมันยามว่ะ
ใครเป็นยาม
จันทีม
พี่พี่พี่เข้ามาดูพี่เข้ามาดู
ใครเป็นยาม
จันทีมเป็นยาม
ทำไมอะครับมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
ใช่
เย่เย่ละ
เต้ยเข้ามาพี่เต้ย
มาแล้วสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพี่น้อง
มี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ประชาชนสวัสดีนะ
มียามอย่างพี่ทีมผมก็อุ่นใจ
ดีนะสวัสดีสวัสดีพี่น้อง
ใช่ครับ
อุ่นใจนี่คือบ้านหาย
โลกนี้มีพี่คอยปกป้องผมก็โอเค
โรคโรคหรือโรคเอะโรคใช่ไหมโรคนี้
สวัสดีสองคนอ่ะ
เอ้ย เดี๋ยวนะพี่เนมต้องปิดต้องปิดหูฟังวะ
ได้
ไปกันกดเลย
โอเคไปไปกัน
เอ้ยเราต้องหายันแล้วเราไปสวดกัน
รุยฮารี
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยทุกคนทุกคน
รุยสติ๊กไว้พี่เดี๋ยวค่อยไปคัดซีนเอา
ตีไปไหนวะ
โอเค ในช่อง ไหนวะเนี่ย ยืมรหัสนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่พี่
สองรอบแล้วนะเป็นแบบเดิมแล้วก็พอเข้าเกมใหม่ มันก็ search search อัตโนมัติ พี่ดีมายังพี่
มามาหมดแล้วมาหมดแล้วโอเคพร้อมพร้อมแล้วพี่เนมพร้อมแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชมครับในราวที่สองนี้นะครับผมเปลี่ยนไปเล่นเป็นน้องเจนนะฮะเอ
อ่า
อ เอาว่า
อืม
พี่ทีมเล่นเป็นลุงยาว
ครับผม ไปปกป้องทุกคนเองครับ
มี โลกนี้มีที่คอยปกป้องอยู่ผมก็อุ่นใจ
ครับ โอเคครับผม
ครับผม
มารุย
เดี๋ยวมาดูกันก่อนพี่ทีมจะปกป้องพวกเราได้ไหม
เออมาดูดิยามจะปกป้องเราได้ป่ะ
เดี๋ยวพาสวดเลย
ได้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 เจอ
พาสวด
ใช่
กันเจอกัน
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว โอเคเจอกัน
หรือว่าเราจะจะรุมกระทืบผีดีวะ
ได้ได้ได้ใส่บูพี่
เฮ้ย จุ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 เขาเขาค่อยค่อย
ก็มาดิครับ
บอกให้ลุยบอกบอกเลยลุยลุยแน่นอน
เฮ้ย พี่ว่าเราเรารุมมันไม่ไหวว่ะ
เฮ้ยเอาเอาเอา
เฮ้ยไหวพี่ไหว
มัน มันจะหาของ มันต้องแบบ
ไหว
แยกกันไปหาของแล้ว
ไม่เราต้องวางกับดักดีๆไว้พี่ไอไอหลุมทองอ่ะคือผีลงไม่ได้นะ
เหรอ?
อ่า
ไอหลุมไอสีทองทุกอย่างอ่ะผีลงไม่
แบบว่า
สว่าง
ได้ไอเขียวๆแบบ
มันมีด่านอื่นนอกจากด่านนี้ไหม
เมื่อกี้โรงพยาบาล
เมื่อกี้โรงพยาบาลพี่
นี่สว่าง
เฮ้ยผมได้ไม้เลี้ยวผมได้ไม้เลี้ยวพี่
ไม้ไม้หดผีไม้หดผี
ไม้อวดผีผมได้ไม้อวดผี
อ๋อ
เฮ้ยสวัสดีใครครับ
ว้ายคิดดี
พี่
คิดมันตกใจ
โอ้โหแล้วสาดไปแล้วด้วย
เวลาใช้ได้อีกอ๋อน้ำมนต์น้ำมนต์
น้ำมนต์น้ำมนต์โอเคผมเจอพี่ฟุกแล้วพี่เต้ยเจอพี่ทีมยัง
เอ๊ะ รีบรีบรีบพามาเตรียมตามพี่มาเดี๋ยวพี่พา
ยังยัง
อามุด เออ
ไปไหนอะ
เออมานี่
เอ้า โธ่
เฮ้ยเฮ้ยกฎหมายวะ
โหโหโห
เก็บยัน
ทำไมผมเข้าไม่ได้วะพี่
เฮ้ยพี่ได้กระถางทูบแล้วพี่ได้กระถางทูบแล้ว
กดอี คนข้ามแล้วคนหนึ่งข้ามข้ามมั้ย ข้ามได้แค่ครั้งเดียวมั้ย
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วพี่ วาร์ปแล้ววาร์ปแล้ว
เฮ้ยได้สายสิญจน์ป่ะ
เฮ้ยเชี่ยวาร์ปมาตรงผีเลย
ไหน
ข้างหน้าเราอะพี่บุ๊กข้างหน้า
ไหนวะ
มุดยังไงอ๋อ
เรา
ไอ้บีมใจเย็นบีมอย่าลบ
พี่บุ๊ก พี่บุ๊กระวังระวังใจเย็นใจเย็น
เนี่ยผีแม่งโหดว่ะ
ใจเย็นด้วยใจเย็นด้วย
นี่บีมบีมมาทางนี้
ทุกคนระวังนะ ทุกคนระวังนะ
นี่พี่ใส่ใส่ยันกับกับ
เออม้วนไว้ม้วนไว้ เฮ้ย
โอ้ my god
โอ้นะโมตัสสะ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 
โดนแน่ใครไปลงห้องเอ้ย
ใคร เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอา
ไม่เป็นไรเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นไปแล้วไปแล้ว
นี่ไงตันไปหนึ่งทีผมตันได้แล้วผมตันได้แล้วผมตัน
อ่า นะ
มามาไปเลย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 
ได้แล้วผมตันได้แล้ว
ไอ้ผีผีงงผีงงอยู่ผีงงอยู่ผีงงอยู่
ผีตันอยู่ผีตันอยู่ มันอยู่ชั้นบนนะมันอยู่ชั้นบนครับทุกคน
เออเออเออพี่มาแล้วพี่มาแล้วไอ้พี่รอผีเองพี่รอผีเอง
เออเออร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 อไว้
เออรออยู่พี่พี่เต้พี่พี่หนีพี่ทีมหนี
พี่กำลังสวดพี่กำลังสวดพี่กำลังสวด
เออสวดไปเลยสวดไปเลย
เนี่ยอยู่สามคนอยู่สามคน
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ให้ให้ให้พี่เต้ยเล่นสวดก็ได้
เออเออพี่เต้สวด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจุกให้ผมจุกให้
อ่ามา
เฮ้ยเนี่ย
ลุย
มาระวัง
พี่ทีม
เออมาอีอีคิวอ่ามา
เออ
นะโมตัสสะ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 นะโม
เออตีบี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 
เออเราเรา
ตัสสะ
เออเอา
เรา
อืมนะโมโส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 นะโมโสโสโสเสเส
ดิเอาดิ
ไอ้ลงตัวได้นะลงตัวได้
เสเส เส
โจ
นะ
ตอตัน
ตันเทกับตันเซทีโอเอ
เออ โอ้ยเชี่ย
ดิมมาดิม
ตายตาย
เชี่ยเฮ้ยกดผิด
ไอ้ดิมอย่าตายเลยดิม
ได้ตอนไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปรับเองพี่เดี๋ยว
เฮ้ยได้อยู่ดิมดิม
โอ้
ชุบชุบชุบ
เออ
ยอีหมดเลย
ชุบชุบ
ชุบ ไปชุบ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 
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
เรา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 
สองร้อยยี่
ไอ้เหี้ยไป
เรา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 
เออมา
มาดิลุงยามลุงยาม
อ๋อไม่ต้องกดค้างก็ได้
เออสวยสวย
โหยหวนของคุณหน่อยผมขอฟังเสียงโหยหวนของคุณหน่อยครับคุณทีเอ้ยใครวะเนี่ยใคร ใคร
เอ้ย
เราเรา
สวย
เอ้ย
เรา
สวย
เอ้ย
ไม่ได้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 
ขอฟังเสียงโหย
เนียนเนียนส่วนเนียนเนียน
ได้ได้ตอนนี้
ส่วนเนียนเนียนไปส่วนเนียนเนียนไป
ขอฟังเสียงโหย
พี่เต้ยสวยพี่เต้ยสวย
เดินมาตามมามันมาแล้วมันมาแล้ว
ขอฟังเสียงโหยเสียงโหยหวน
มันมาแล้ว
มันจะคิดยังไงอะมันคิดยังไง
มามาตรงสุดผมอะ
ไปแล้วไปแล้วไง
แล้ว
โหยหวนกันเข้าไปโหยหวนกันเข้าไป
วิ่งวิ่งเอวิ่งเอวิ่ง
เออ
พี่ทีมชุบหน่อยพี่ทีม
อยู่ตรงไหน
วลังไปหาที่ชุบอยู่
โอเคโอเค
ไม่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 ได้ไม่ได้เราคุยกันได้
เฮ้ยไม่ต้องเอามาไม่ต้องเอามาไม่ต้องเอามา ไม่ต้องเอามาหลบจุกจุก
เฮ้ยกัดลูกกระดก
เดี๋ยวดูดู
เส เกิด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 วัดเกิดเกิด
จุมาเตอร์จุมาเตอร์
กูหาพี่ทีมสวดมนต์วะ
ไปเลย
ไอ้สวยผมชุบแล้วผมชุบแล้ว
เออ
เอ อ
พี่เนมหัวทิ่มพี่เนมหัวทิ่ม
ทีมเวิร์กทีมเวิร์ก
ชุบกันแล้วเหรอชุบกันแล้วเหรอ
โอ้ my god
เอ้ย เรื่อยพี่ชาย
เอ้ยเอ้ยผมผมกำลังน้ำโมน้ำโมพุทธายะอยู่
สดสดสด โอเคนโมนิโก้จริงนโมนิโก้จริงนโมนิโก้จริง
น้ำโมพุทธายะอยู่
ตอนนี้ตอนนี้สวดไปกี่อันแล้ว
อันเดียว
ไอ้ดิมดิมดิมตัวไปดิม
พี่เนมมาป่วน
ดิมตัวอยู่
จุกให้หน่อยจุกให้หน่อยจุกให้หน่อย
ดิมไปจุ๊บไกลๆเลย
เออได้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 
สวนเลยสวนเลย
นโมนิโก้จร
อ้าเจ๊เจ๊เจ๊โอ้ยเหี้ยกูจะตายอ้าวโอ้ย
ิ ง
พี่เอาเลยพี่เอาเลย
ก็
ดิมดิมดิม
เฮ้ยผีมาผีมา ผีมา
ไอ้ไอ้ดิมไปช่วยพี่เน
โอเคโอเค
ผีมาผีมา
มไปช่วยพี่เนมไปช่วยพี่เนมพี่เนมคือเพื่อนเรา
ผีมาผีมา
โอเค
นิโก้จริงนโมนิโก้จริงนโมนิโก้จริง
พี่เนมคือเพื่อนเราพี่เนมคือพี่เรา
เออพี่เน มไม่ได้พี่เนม
เชี่ย ช่วยด้วย
ย่าย่าย่าจังวะ
ไปด้วย เฮ้ย
ดีมดีมเล่าไว้ดีมพียุกับดีมากพียุกับดีมาก
จุกอยู่จุกอยู่
โอเคโอเค
อยู่ข้างล่างผีอยู่ข้างล่างผีอยู่ข้างล่าง
จุก
ดิมอย่าพามาดิม
ดิมเตย
ตายแล้วพี่
กินน้ำหิวน้ำเออ
เฮ้ยสองอันยังสองอันยัง
ยังยังยัง
ตอนนี้กี่อันแล้วอ่ะ
ขอเฝ้าบ้างขอเฝ้าบ้าง
เฮ้ยจบแล้วหนึ่งจบแล้วหนึ่ง
ดิมขอเฝ้าบ้าง
ไอ้สวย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 ผมตายผมตาย
ตายแล้วเหรอเฮ้ยดิมตายดิมตายดิมตาย
ตายผมตายผมจุกสุดๆแล้ว
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่
ไปพี่มาพี่มาพี่แดงพี่แดง
ใครก็ได้ไปสวดหน่อยขาดกี่อันอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังเอาตะปูไป
เออเออเออไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
เฮ้ยมาแล้วเจอพี่เนมแล้ววิ่งทุกคนวิ่ง
เฮ้ย ใครก็ได้ไปสวดเลยใครได้ไปสวดเลยพี่พีเตอร์จุกอยู่
อยู่ไหนอยู่ไหนเอง
นิโก้จริงนะโบ
ไม่อยากพี่
เองอยู่ไหน
นิโก้
ไม่เอา
เอง
จริงนะโบนิโก้จริง
เครื่องรางแมวมันจบไม่ได้
จุกจุก
จุกไปจุกไป
จุกเออ
เจ้า เจ้าเออเจ้าเจ้าเจ้า
น้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์ตายมันเออ
เออเรียบร้อย เออเออ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะไอไอนี่